สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องของกินลำเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้เบียร์กับปีวันมาซ่อหาของกินลำไก่น้อยนึงนะเจ้า วันนี้มาถึงเชียงแสนเนาะปีวันเนาะ
เจ้าเชียงแสนค่ะ
วันนี้เราจะมาซ่อหาของกินแบบอีสานอีสานแบบลาวๆเหมือนเดิมนะเจ้า เอาแบบแซ่บๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปผ่อในร้านเนาะว่าในร้านจะมีอย่างพ้องนะเจ้า ไปตามเบียร์กับปีวันมา แม่วันนี้ปีวันปากแดงขนาดเลย
น่ากินทุกอย่างเลยเจ้า
นี่เดี๋ยวเบียร์จะถ่ายให้ดูนะเจ้า นี่นะเจ้าร้านอีสานแซ่บเวอร์นะคะตำระเบิดมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ เสียงก็อาจจะดังหน่อยนะเจ้าเพราะว่าร้านจะติดกับถนนใหญ่เลยเนาะนี่พี่วันนั่งอยู่ข้างใน อันนี้จะเป็นป้าย นี่จะเป็นอาหารตามสั่ง
เออโทรสั่งไว้กัน
ทางนี้ก็จะเป็นอาหารแบบ
ขาย
อีสานนะเจ้าอาหารแบบแซ่บๆ มีลาบมีก้อย มีย่าง มีตำส้มตำถาดตำทะเลนะเจ้า
ไปเว่เว่ร่อนร่อนไป
นี่ ร้านจะตั้งอยู่เยื้องๆของปั๊มน้ำมันปตทเชียงแสนนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารมุมเมือง วันนี้มาแอวเซาหากินของลำๆไก่หน่อยนะเจ้า นี่ ร้านก็บ่ใช่ร้านใหญ่เจ้า เป็นร้านน้อยๆแต่ว่าฝีมือนี่ขั้นเทพเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าของร้านเปิ้นเป็นคนอีสานโดยตรงเลยนะเจ้า
แต่พุ่นน่ะตั้งแต่มาซะแล้ว
มันก็จะแซ่บหน่อย
แม่น บ่ได้มาทั้งทีจักเทื่อ
อีสานแซ่บเวอร์
จนว่าจำไม่ได้เขาเปิดหาปีที่แล้วอยู่เลยบอก
ว่าสิมาจากจักหน่อยแล้วว่าเอ้ยคิดถึงหลายแต่มาทั้งทีอดแวะหาแม่มีรถเก๋งมันไปใส่ก็ง่ายหรอกเนาะก็
จานแรกของเราก็มาแล้วนะเจ้า คอหมูย่าง กับแจ่วนะเจ้า นี่ดูผักดูผัก โอ้ย เสียงดังหน่อยนะเจ้า แซ่บอีกแล้ว ปีวันแซ่บแถมแล้ว
คอหมูย่างจ้าพร้อมกับน้ำพริกแจ่วซึ่งแซ่บๆว่าจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวเราบุกเข้าไปในห้องครัวเพิ่นเนาะ
อืมมันกำลังย่างอยู่แย่งพร้อมกัน
พอดีเบียร์กับปีวันรู้จักเจ้าของร้านอยู่เจ้า
เจ้าเป็นเพื่อนที่บ้านนี่กะ
เป็นเพื่อนพี่วันนี่นี่นี่พี่แมม
แม่มแล้วสิเป็นหยังหมู่เด้อขออนุญาตเด้ อจ้ะ
นี่เจ้าของร้าน นี่เจ๊ใหญ่ อันนี้เป็นน้องสาวก็ต้องเป็นเจ๊รองเนาะ
ใหญ่สอง
<laughs>
น้องสาวน้องแม่ใจดี
อันนี้ย่าอย่างเจ้า ก้อยกะ
ซอยผักใส่ก้อยเจ้า
อ๋อ
ย่างคนละอย่างเดี๋ยวมันจะได้เร็วๆเจ้า
เปิ้นเป็นคนอีสานแต่เปิ้นอู้
ตัวอีสานแท้ๆว่าซั่น
อู้เหนือได้ชัดขนาดเลย
อีสานเหนือ อีสานเหนือจ้ะ
อีสานเหนือ <laughs>
อีสานเหนือเป็นอีสานบวกเหนือจ้ะ
อีสานเหนือด้วยค่ะเด้ออีสานจ้ะอีสานเหนือจ้ะ ลูกอีสานจ้ะ
เบาเลยเบาเลยพรีเซนต์ไหนเนี่ยรีวิวให้ในอาหาร
ร้านร้านอยู่แถวไหนนะพี่แหม่ม
ร้านอยู่โขงวิวโขงวิวพลาซ่า
โขงวิวพลาซ่า
ตรงข้ามปั๊มปตท
โอเค คือเจ้าของร้านเพิ่นอู้พิกัดเลยนะเจ้า เพราะว่าเฮามาไกล
เจ้า อีสานแซ่บเวอร์ตำระเบิดจ้ะ
อืม
คนคนกินระเบิดหรือโคกระเบิด
เอาโลดเอาอีสานโลดคนบ้านอีสานเฮามาทางอีสานก็ได้ได้แวะพร้อมคนเหนือน้ำพร้อมเว้าโลดปากเลยร้าน
มาทางอีมาจากอีสานก็มาแวะกินอาหารอีสานเด้อ
เออ
อาหารอีสานไปทางเหนือ
จ้า
ร้านเป็นร้านแบบครอบครัวนะเจ้าเนาะ เป็นปี้เป็นน้อง
ร้านเล็กๆแต่แซ่บเวอร์
เป็นลูกบ่าว
มีทุกอย่างมีอาหารตามสั่ง
มาเลยเจ้าพี่น้อง กินแซ่บๆด้วยกันขออนุญาตใจตึงมือใจตึงช้อนเนาะโหย่างฮ้อนๆมาเลย อันนี้แจ่วแจ่วอีสานแต้ๆนะเป็นใส่ข้าวคั่วเนี่ยปั๊บใส่เข้าไป
น้ำมะพร้าวจ้ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ
อืม
โอ้ยชื่นใจแห้งน้ำมะพร้าวปั่นหวานมันฉันคือๆเลย
น้ำจิ้มแซ่บขนาดเลย
สันคอหมูย่าง
ช่วงนี้เขาจะมาเน้นหัวคนกิน เขาเน้นของกินเนาะ
อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์อีสานแซ่บเวอร์
พอดีวันนี้เบียร์กับพี่วัน วันนี้เหมือนเหมือนวันหยุดของเราเนาะหยุดกลางวันแต่กลางคืนทำงานอยู่ ก็เลยขับรถมาแอวเล่นทั้งเชียงแสนทั้งสามเหลี่ยม แอวพอแม่น้ำโขง ก็เลยมาแวะร้านปีแหม่มร้านอีสานแซ่บเวอร์ เพราะว่าถ้ามาตั้งนี่เมื่อใดเบียร์เขาก็จะมามาแวะกินร้านนี้ตลอดเพราะว่าปีแหม่มเจ้าของร้านเปิ้นเป็นคนอีสานแต้ๆแล้วก็เปิ้นจะย่างอาหารอีสานล้ำขนาดเลยเจ้าพี่วันขอกระดาษหน่อยน้ำมะพร้าวปั่น
อืม
เอามาแล้วค่ะก้อยจ้ะ
ก้อยมาแล้วก้อยอีสานแซ่บๆมามากินน้ำกันแหม่ม
โอ้มาแล้วมากินด้วยกันพี่แหม่ม มา
มามันซอยกัน
นี่ ก้อยเนื้อดิบ โอ
กินน้ำกันแซ่บ้
จะหมดก่อนนี่อู้ไปอ่านนะเดี๋ยวก็หมด
ส้มตำกินรสใดเนี่ย
รสของแหม่มนั่นล่ะรสแซ่บจะเผ็ดหลายเด้อ
โอ้ มันบ่
รสรสรสอันรสลงมาแน่รสพอ
นี่ได้เนาะต้องขยับมานี่หน่อย
เออแต่แซ่บคือแบบบ้านเฮาอีสานนั่นล่ะต้องตัดน้ำตาลนิดนึงเด้อบ่ต้องน้ำตาลหลายบ่ต้องหวานเจี๊ยบ
ขยับออกมาหน่อยนี่ก้อยก้อยก็ต้องขอสมาอภัยสำหรับคนที่เปิ้นมากินเนื้อแล้วก็เปิ้นมากินดิบเลยนะเจ้า ของลำมันอยู่ที่คนมักเจ้าแน่ ก้อยเนื้อดิบ โอ้ยอยากกินขนาดละ ก้อยดิบ ก้อยเนื้อ
อืม
ลองพอก่อน
ลองนะ มากิน หลายเดือนแล้วนะนี่ ลาบก้อยซอยแซ่เด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อืม ทานกับกระเทียม กินข้าวเหนียวอือพี่น้องเอ้ย มันก็ข้าวสวย ใส่ทั้งส่วนใส่ทั้งมือเด้อ เขือเปาะ อืมเฮ็ดใจใจ
ลืมถ่ายลาบ
เอ้าถ่ายแล้ว
<laughs>
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเดี๋ยวมันได้ลง ใครมันเป็นไงเนาะ
ตำป่า ตำป่ามาแล้วในกล้องอยู่ตั้งไหน <laughs> โอ้โห เป็นแบบจัดเต็ม กินหมดก็ฮะ มากินต่อ ต่อเลย ยาวไป โอ้
ตำป่าเนาะตำป่า
เสียดายเนาะเสียงรถมันจะดังหน่อย
อยู่ติดถนนใหญ่เด้อพี่น้องตำป่าได้อจ้า อืมแซ่บแซ่บ
อืมแมงวันก็เยอะ
อืม เผ็ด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  เผ็ดคักพี่น้องเอ้ยกินน้ำไปน้ำหอม
ได้ไปเข้าไปดูไหม
อันไหนก็ลำให้หมด
ลาบจ้ะ
มันเป็นปลาร้ากับจิ้นดิบอะเนาะ มันก็แมงวันจะเยอะหน่อย
ไม่เอาอะไรอ่ะ เอาหมูสับ กะเพราหมูสับไข่ดาวเผ็ด เอากะเพราหมูสับไข่ดาวเผ็ดๆค่ะ
กำใหญ่ๆ
เอาจานเอา หมูทอดกระเทียมไข่ดาวไม่สุก
อืม ยุง อันไหนก็ลำหมด ผมพูดว่าจะกินอันไหนพอ
จ้า ตามสบายเดี๋ยวมากินน้ำกันบ่หมดง่ายหรอกตำบักหุ่งจานใหญ่ผัดคักปานนี้
เนื้อนี่เขาตั้งแต่เขากลับมาจากอันร้อยเอ็ดเขายังไม่ได้กินสักกำแต่เนาะ
นี่อยากไป
น่าจะเป็นเดือนแล้ว
แฟน
อ๋อเออเออเออ เจ้าของแซ่บๆนัวๆค่อยๆกินเอาเนาะ ของแซ่บต้องออกเผ็ดๆ
โอ้
ตำปลา
กินแบบสุภาพ กิน ออกมาแบบบดีจะได้ก็ต้องสุมาอภัยด้วยนะเจ้า เพราะว่า อาหารอีสานมันต้องเผ็ดอะเนาะมันถึงจะลำเนาะ
นี่ก็ใส่อย่างเนาะหน่อตัวเนาะ
แล้วนี่จะมีหน่อ มีผักกาดดอง หมูยอ มะเขือเหลือง ถั่วงอก เผ็ด
ใส่ที่แคนหน่อย จำเพชรตัวใด
ไป
อืมตักแบบใหญ่ๆแล้วใส่ผักป้องกันน้ำเผ็ด เรากินแต่อันนี้เราพักตามเผ็ดขนาดเลย
เอาจานเนาะ อันมา
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
พี่บ้านบอกให้ห่อ
อืม นี่ก็เหมือนกันต้องห่อเข้าปากเอา มันเมี่ยง
อ่าเผ็ด
จำได้เลย
พี่แม่เมย
ขนาดว่ารสพริกยังเนอะ
พี่แม่มจัดหนัก
จัดเต็ม
ห่อเอาอะ มีหอยเนาะ
มีหอย
มา พี่วันบอกให้กินซะเอียว แน่ใจนะว่ากินจะอิ่มเผ็ด
เผ็ดแค่น้อย โอเคเหรอ รสพริกลงไป
แชร์ให้ฟังแล้วฟังไม่ทัน
ค่ะ
เป็นร้าน
ควันจะออกปากออกหูอะ
ตั้งแต่
จังสีจังสีคือได้พี่น้องเอ้ย
ไปไปอยู่
นี่เป็น ลาบเนื้อดิบ ลาบแบบอีสาน
ก้อย
ก้อยบอกอ๋อก้อยกะก้อยกับลาบมันเหมือนกันเนาะ
ก้อย วันนี้กล้องเขาตรงกล้องเบี้ยว
โอ้ยตกพี่น้องเอ้ย ก้อย
<laughs> กินนี่ก็ จำนี่ก็ ปิดท้ายก่อนเผ็ด ค่อยกินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเบียร์ปิดท้ายกำนี่นะเจ้า เผ็ดก็เผ็ดลำก็ลำ
วางเอาไปส่งของ วันเสาร์ เอาสามโล
ลูกค้าเยอะเลย ลูกค้ากำลังเข้ามาเรื่อยๆนะเจ้า
มาหมอพวงนี่
ตำถาดเด้อพี่น้องตำถาด
หายเทียนต้องใช้กะทิไปร้อย
ตำป่า
ตำป่า <laughs> พูดเป็นตำถาดโอ้พริก
เมาพริกอะ
เมาพริก ตำป่า
อ่าพี่อยากจะ ให้ส่งเป็นวันเสาร์ตอนบ่ายๆนะคะพอดีของน่าจะมาถึง
โอ้ย อ่า
ไปแล้ว
เสร็จตอนเย็นๆเลยก็อาจจะเป็นวันเสาร์ตอนเที่ยงค่ะพี่
ย่างกำ โอ้
พี่ก็จะแจ้งแค่นี้ไงแต่ว่า
เอา
สั่งแล้วของมาหมด ก็มาส่งพรุ่งนี้แต่ว่าถึงวันเสาร์
เป็นจะแซ่บปะจ้า ตำปลา ลาบ ก้อยก้อยก้อยเนื้อสด ก้อยแบบสูตรอีสานจ้า คอหมูย่างค่ะพี่น้อง โอ้ยเผ็ดแท้
เดี๋ยวไปคลิปกันเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าเบียร์ก็พาท่านผู้ชมมากินข้าวนอกบ้านกินไก่ขนาดเลยนะเจ้าขับรถจากแม่สายมากินถึงเชียงแสนเพนะเจ้า ร้านอีสานแซ่บเวอร์ตำระเบิดเจ้า วันนี้ก็มีตำป่านะเจ้า แล้วก็มีก้อยเนื้อดิบ แล้วก็คอหมูย่างนะเจ้าสำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เตยนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้เตยนะเจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไป
ก็น่ารักดี
ของช่องของกินลำ Wanbearch นะเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ